สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ เม้าท์มันส์คันปากครับโชยกระพบครับ
เต๋าทีพูครับ อ่ะช่วงแรกช่วงนี้นะฮะอยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนนะฮะโซโซโนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลน้ำหนักคุณผู้ชมนะฮะใครที่มีปัญหาที่แบบว่าออกกำลังกายแล้วลดเขาเรียกว่าเสียง <laughs> เสียงไมค์โดนโดนกันไอ้นี่โดนกระซิบ
รอ
ลดแล้วมันก็ไม่ลงหรือลดแล้วมันลงแค่ขีดนึงหรือว่าออกกำลังกายมา
อืม
สองสาม เดือนแล้วมันลงแค่โลนึง
อืม
มันบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะลงโลหนึ่งสองสามเดือนมันไม่ได้อย่างน้อยมันก็ต้องลงหกโลนะสองสามเดือนเนี่ยคุณผู้ชมนะมันต้องมีตัวช่วย
ครับ
มันต้องมีตัวช่วยนะฮะคิดสูตรโดยนะครับแม่กับลูกนะฮะคือพี่ขวัญพี่ลมหลินเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วก็นะฮะมีน้องต่อเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ทานเขาทานกันสองคนนะฮะแต่ว่าเขากลัวว่าลูกเขาจะเป็นไขมันพอกตับเหมือนเขาเพราะว่าน้องต่อเนี่ยร้อยกว่าโลยังเหลือสี่สิบสองโลได้นะฮะนะคุณผู้ชมวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าโซโซโนเขาเอาสารสกัดที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นก็คือซินไบโอติกตัวซินไบโอติกมีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกนะฮะตัวนี้จะไปทำงานเคลือบลำไส้นะฮะ
ครับ
ทำให้รับประทานวันหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเฉพาะที่มันสำคัญเท่านั้นส่วนที่มันไม่สำคัญเนี่ยเขาให้ขับออกไปในรูปแบบของอุจจาระนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็จะมีตัวกรองอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือสารสกัดจากกระบองเพชรกระบองเพชรจะไปกรองแป้งไขมันน้ำตาลด้วยอีกอีกระดับหนึ่ง
ครับ
ทำให้นะฮะมันจะไม่เกิดการสะสมในร่างกายเมื่อเรามีตัวช่วยดีๆยังไงน้ำหนักก็ลงเร็วร้อยกิโลยังเหลือหกสิบโลได้
ครับ
คุณก็ต้องทำได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงวันนี้จัดโปรพิเศษค่ะ
จัดเลยนะครับปกติหนึ่งกล่องเนี่ยโซโซโนราคากล่องละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับวันนี้ลดเหลือกล่องละแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจนะฮะก็สามารถนะครับนี่ติดต่อได้ที่ ไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะครับที่โซโซโนไทยแลนด์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ
อ่ะนะคะมากันต่อเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับเราไปดูนี่ดีกว่าครับดราม่าเดือดลีน่าจังเรียกนางงามเวที Miss Universe Thailand ว่า E ครับไม่คะแนนถ้าตอบเป็นภาษาอังกฤษนะฮะมีประเด็นดราม่ากับเวทีประกวดนางงาม
ค่ะ
Miss Universe Thailand นะครับ สองพันยี่สิบสอง ที่เอาแม่ลีน่าจังเนี่ยมาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการล่าสุดนะครับดราม่าเดือดจัดเลยเพราะแม่ลีน่าโดนมองว่าไม่มีความเหมาะสมเพราะมองว่าเป็นคนเป็นกรรมการเนี่ยต้องเป็นคนที่สามารถสร้างกระแสที่ดีสร้างทัศนคติที่ดีให้กับผู้เข้าร่วมประกวดได้รวมถึงให้เกียรติสาวงามผู้เข้าร่วมประกวดทุกคนนะครับแต่ว่าสำหรับนะฮะนี่เลยแม่ลีน่าจังครับมีการเรียกนางงามด้วยถ้อยคำว่า อี นะฮะการที่มีคนอวยมีคนชื่นชมอาจจะทำให้เหลิงไปหรือไม่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะพูดอะไรก็ได้สาวงามแต่ละคนกว่าจะมายืนจุดนี้ได้มันไม่ง่ายเลยนะครับชาวเน็ตพูดแบบนี้ซึ่งนะครับสาวงามหลายคนเลือกตอบคำถามด้วยภาษาอังกฤษครับซึ่งเป็นภาษาที่ตัวเองถนัดและก็สามารถสื่อสารออกไปได้เป็นวงกว้างนั่นเองแต่ว่าหนึ่งในคณะกรรมการอย่างแม่ลีน่าจังเองเนี่ยนะครับเหมือนติดบ่วงค่านิยมภาษาครับอ้างเรื่องการรักษาวัฒนธรรมไทยมีการบอกว่าจะไม่ให้คะแนนเลยถ้าใครตอบเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ บ้างก็มองว่าไม่มีวุฒิภาวะมากพอ ที่จะเป็นคณะกรรมการ บางคนบอกว่ายังไม่นิ่งพอนะฮะ บางครั้งดูไม่รู้จักกาลเทศะ แม้แต่คณะกรรมการด้วยกันเองเนี่ยหลายคนยังทำหน้าอึ้งไปเลย เมื่อได้ยินคำถามจากแม่ลีน่าจังนั่นเองนะครับ
อืมนะคะเป็นสไตล์แม่ไหมล่ะ
เออก็เป็นดราม่า อืม
ก็คุณเชิญเข้าไปคุณก็ต้องรู้สไตล์คุณแม่
อืม
นะคะ คนดูเยอะ เพราะใครอ่ะ เพราะคณะกรรมการที่พูดแต่ภาษาอังกฤษ อันนี้พี่เต๋าต้องวิเคราะห์แบบตรงๆ ไม่ได้ว่าเป็นแม่กับลูกกันนะคะ คนที่เขาดูของคุณเยอะเนี่ยเขาไม่ได้มาดูพวกคุณหรอกค่ะ เพราะคุณไม่ใช่แม่เหล็กค่ะ เขามาดูลีน่าจัง ว่าจะฟาดนางงามคนไหน คุณเชิญเข้าไปสองรอบนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะยอดยอดไลค์ในใน YouTube ไอในในนะ และตอนไลฟ์สดอะ
อืม
ยอดไลค์คุณขึ้น
ครับ
เวลาถ้าเกิดให้พวกคุณนั่งถามกันเองอะพี่ก็ไม่ดูนะคะ จ่ายเงินให้พี่พี่ก็ไม่ดูนะคะ เพราะน่าเบื่อ หลับง่วงนอน แล้วก็เป็นคำถามที่เครียด เข้าใจน้องๆหลายๆคนนะคะว่าเอ้ยทำไมแม่พูดไม่ให้เกียรตินางงาม แต่หนูต้องต้องคิดอีกมุมหนึ่งว่า ถ้าหนูจะเอาเรตติ้งอ่ะ มันต้องเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าหนูไม่เอาเรตติ้งอะไรเลย หนูคิดว่าอ้าวก็ถามถามไปแค่นั้นแหละ มันก็จะเป็นอีกลักษณะแบบรูปแบบรูปแบบเก่า
ครับ
นะคะ มันก็ไม่สนุก เคยไป พี่เต๋าเคยเป็นกรรมการ มัน มันเครียด กรรมการนั่งเครียด พี่บอกเลย มันเครียด มันไม่สนุก หลายคนก็จะติดบอกว่ามันเป็นเวแพง เวแพง เวแพง มันไม่มีอะไรถูกอะไรแพงในในเวลานี้แล้วล่ะลูก มันต้องมันต้องมียอดยอดให้คนติดตามเยอะ มันจะต้องสร้างกระแสให้เป็น Talk of the Town
อืม
มันต้องสร้างกระแสให้คนด่า มันต้องสร้างกระแสให้คนพูด
อืม
ถ้าหนูจะคิดว่าเป็นเวแพงแล้วก็จัดประกวดประกวดเงียบๆกริบๆก็ไม่ต้องไลฟ์สดนะคะ ไปคัดกันแบบเงียบๆ เหมือนสมัยก่อนที่ว่าไปนั่งคัดกันเงียบๆ แล้วห้ามไลฟ์สดกันเมื่อสมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วหรือยี่สิบปีที่แล้ว แล้วก็ประกาศออกมา แล้วก็เปิดเกิดความงุนงงว่าทำไมคนนี้เข้าคนนี้ไม่เข้าคนนี้ตกทำไมคนสวยตกตลกได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ อะไรอย่างนั้นเอาไหมเหมือนเดิมไหมเออ เห็นก็เรียกร้องกันจังเลยอยากให้คนเก่ากลับมาจัด
ครับ
นะคะ คือถ้าคุณจะเอาเรตติ้งคุณจะเอาเอากระแสเนี่ยคุณต้องเอาเข้าไป แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาแบบว่าเป็นเวแพงดูดี ผียังหลับเนี่ย คุณก็ไม่ต้องเอาเข้าไปจบแค่นั้นค่ะ
อืม
มันคือสีสันนะคะ มันคือสีสัน อยากให้ไปอีกค่ะ ที่รอบรอบที่หัวหินอยากให้เชิญไปนะคะ อยากให้เชิญไปอีก
แต่แม่ออกมาไลฟ์สดแล้วนะ ว่าไม่ไป
มาก็ไปเอา
ติดงาน
ไปก็นั่นแหละ เอาไปอีกเออ
อืม
เอาเชิญไปอีก
อืม
เชื่อพี่ เชิญไปอีกนะคะแหมเรียกอีเรียกเอออะไรไม่ได้โอ้ยหนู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 เลิกเลิกดัดจริต เลิกดัดจริต เราอย่าดัดจริตกันลูกนะคะเวลาเราเรียกผู้หญิงเราก็เรียกอีชะนีเวลาเราเรียกเพื่อนฝูงเราก็เรียกอี golden flower อีนู่นอีนี่พวกหนูก็เรียกกันอย่างนั้น กับแม่เรียกอย่างนี้โอ้ยหนูหนูดัดจริตไม่ได้นู่นนี่นู่นจะฆ่าตัวตายเข้าใจพี่เข้าใจความรู้สึกของพวกหนูเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันเราเราตกใจกับกับคำถามแม่พี่เข้าใจ แต่หนูต้องเลือกเอาสองอย่างว่า ไปแล้วประกวดเงียบๆไม่มีคนพูด แล้วได้มาแล้วก็กริบ กลับไปแล้วเป็น Talk of the Town มีคนพูด ได้มาแล้วก็นักข่าวยังตามสัมภาษณ์อยู่หนูก็เลือกเอาแล้วกันว่า จะเอาแบบไหน พี่ไม่ได้โกรธพวกหนูพี่ไม่ได้ว่าพวกหนูพี่เข้าใจความรู้สึกพวกหนูเพราะพี่ก็เคยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ หลายคนบอกว่าก็ยูนิเวิร์สไม่เอาพี่เต๋าแล้วไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยวค่ะ ฉันแกรนฉันก็ไม่เคยมาเป็นกรรมการมาหลายเป็นสิบเป็นหลายปีฉันก็ไม่ได้เห็นอะไรกับณวัฒน์เลยมันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยว นะคะมันไม่เกี่ยวกันนะคะ คือเคยไปแล้วมันไม่สนุก มันเครียด พี่บอกตรงๆแล้วก็การตอบคำถามของนางงามมันก็วนอยู่ในอ่างอย่างนั้นมันไม่มีอะไรที่มัน มันแบบว่าวิเศษวิโสอะไรออกมามันก็จะเป็นคำถามคำถามเดิมๆคำตอบเดิมๆมันก็มีการรู้กับไม่รู้รู้แล้วตอบเยอะแล้วก็เวลาไม่พอกับไม่รู้เลยแล้วก็ดำน้ำไปเรื่อยมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละลูก สุดท้ายมันก็ต้องให้องค์รวมก็คือรูปร่างหน้าตาความสวย
ครับ
พี่ว่าพี่ว่าบางทีเราต้องเปิดใจกับสิ่งใหม่ๆนะคะ เราต้องเปิดใจกับสิ่งใหม่ๆไปประกวดที่ ที่ไหนนะหัวหินใช่ไหม
ใช่
หัวหิน พี่เชื่อว่าพี่เชื่อว่าถ้าไม่เอาแม่ไปเงียบ
อืม
เงียบทำไมเวทีอีกเวทีแกรนด์แล้วกัน เวลาเขาเขาจัดประกวด preliminary เนี่ยเขาให้สื่อไปหมดเลยอะ
อืม
เพราะเขาไม่ต้องการความเงียบเขาต้องการการประชาสัมพันธ์เขาต้องการเล่นข่าวต่อเขาต้องการต่อยอดข่าว
อืม
เขาต้องการจัดการจัดวางโพล เมื่อสื่อไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมี มันจะมีอานุภาพในพลังบวกเยอะที่สื่อจะต้องเอามาเล่นนู่นนี่นั่นเพราะสื่อมันจะต้องตามสัมภาษณ์นางงามแต่ละคนอีก อย่างกรณีอย่างเงี้ยถ้าไปเอาแต่สื่อไปแล้วก็ ถ่ายรูปแล้วไงอ่ะ เข้าใจว่าเขาเปิดโรงแรมอย่างดีให้นอนเพราะเคยไปมาแล้วก็ยอมรับว่าดีเพราะว่าโรงแรมนี้พี่ณวัฒน์ก็เคยเปิดสมัยทำมิสไทยแลนด์เวิลด์ แล้วก็เขาก็เปิดให้พี่เต๋านอนก็ก็ถือว่าดีดีมากๆด้วยนะคะ ไม่ติแต่ เลือกเอาแล้วกันแม่ไม่อยากหนูอย่ามาว่าแม่กันนะหนูเลือกเอาว่าประกวดแล้วกลิบกับประกวดแล้วคนพูดถึงอ่ะหนูจะเลือกอะไร อืม
ครับ
นั่นแหละลูก
เออแค่นั้นนะฮะ
อืม
จบกันไป
อ่ะต่อไหม
อ่ะไปต่อกันเลยครับกับแจ็คสันหวังครับตากฝนร่วมงานจนจบเลยยอมเปียกพร้อมกับแฟนคลับอากาเซ่นั่นเองนะครับ
อืม
งานนี้ครับที่ไอคอนสยามครับศิลปินเกาหลีสุดฮอตชื่อดังอย่างแจ็คสันหวังเองครับเดินทางมาร่วมงานนะฮะ The Finest Moment with แจ็คสันหวังครับในฐานะ Ambassador เนสกาแฟ Gold Crema ท่ามกลางครับเหล่าอากาเซ่ที่มารอต้อนรับกันอย่างอบอุ่นแล้วก็แน่นเหมือนเดิมนะฮะ งานนี้ครับในช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครับแจ็คสันเองครับปรากฏตัวท่ามกลางเสียงกรี๊ดสนั่นเลยพร้อมกับเดินนะฮะ
เดี๋ยวนะ แสดงแสดงว่าตั้งแต่วันนั้นก็ยังไม่ได้กลับใช่ไหม
ยังนะฮะพร้อมกับนะฮะเดินยกมือก้มหัวไหว้มาตลอดทางก่อนจะทักทายอากาเซ่ด้วยน้ำเสียงสดใสว่าสวัสดีครับพี่แจ็คนะครับนี่คำทักทายนี้นะฮะจากนั้นแฟนคลับอากาเซ่ก็กรี๊ดกันเลยนะฮะ
อ๋อ แล้วอยากจะบอกว่า
อืมนะ จากนั้นครับแจ็คสันเองก็ได้มีการโชว์ลีลานะฮะ
<laughs> หล่อจังเลย
บาริสต้านะครับชงกาแฟร้อนแล้วก็กาแฟเย็นให้กับแฟนๆได้ชมกันสดๆเลยเออ
หล่อจังเลยเฮียเฮียทำไมเฮียหล่ออย่างนี
พร้อมสเต็ป้การนะฮะเช็คกาแฟที่สุดแสนจะน่ารักและก็เซ็กซี่เขาว่ากันแบบนี้นะฮะท่ามกลางนะฮะสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเออ
เออแต่ว่านะครับแจ็คสันก็ยืนตากฝนทำกิจกรรมบนเวทีจนจบโดยปฏิเสธล่มที่เจ้าหน้าที่นำมากางให้ด้วยนะฮะพร้อมกล่าวขอบคุณโปรเจกต์อ่า Always นะฮะ Support You นะฮะที่อากาเซ่ไทยตั้งใจทำให้
เขาเป็นคนน่ารัก เขาเป็นคนน่ารักเด็กคนนี้เขา take care ผู้หญิงดีมีอยู่ครั้งหนึ่งน้องๆที่เมืองจีนมั้งหรือบ้านเขาที่ฮ่องกงอาจจะล้มแล้วเขาก็ไปพยุงขึ้นมาได้
เออ อืม อืม
เนี่ยเขาโอเค เขามาเมืองไทยบ่อยแจ็คไอ้เฮียหวังนี่แกมาเมืองไทยบ่อย
เนี่ยครับก็ยืนตากฝนเลย
แกมาบ่อยแกมาเที่ยวเมืองไทยบ่อย
อืม
นะคะ มาตั้งแต่ยังเป็นเด็กอ่ะ
อืม
จนโตเป็นหนุ่มแล้วก็เป็นหล่อจนมาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยแหละนะฮะ แกน่ารักเออแล้วแกรู้ว่ามาเมืองไทยเนี่ยต้องพูดภาษาไทยได้แกก็เรียนภาษาไทยพูดภาษาไทยแล้วแกแล้วแกพูดพูดชัดด้วยนะ
อืม ครับ อ่า ครับ
แกพูดชัดด้วยนะ
อืม
เฮียหวังเขาเรียกเฮียหวังเออ
ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าแกประสบความสำเร็จนะคะคือเราอ่ะเราก็เป็นหนึ่งในอากาเซ่ของก็อตเซเว่นทีแรกเราไม่ค่อยคุ้นเคยกับเกาหลีนะคะแต่เราชอบวงนี้
อือฮึ
พี่บอกเลยพี่ชอบวงนี้เพราะว่าหนึ่งเนี่ย นักร้องมันน่ารักหมดเลยอ่ะนะคะศิลปินเขาน่ารักน่ารักแล้วเพลงเขาเพลงเขาโอเคนะเพลงเขาเพราะด้วยนะเพลงเขามันสนุกดีแล้วเวลาเกาหลีเนี่ย
ครับ อืม
เขาเขาเขาสอนเขาเต้นกันเนี่ยหรือเขาเขาเขาเรียกว่าซ้อมเนี่ยเขาจะมีถ่ายคลิปนะแล้วลงใน YouTube นะมันน่ารักอ่ะมันน่ารักกันหมดเลยอ่ะนะคะแล้วเราก็ภูมิใจที่ว่ามีคนไทยเนี่ยเข้าไปอยู่ในในในวงนี้ด้วย
ครับ อืม
เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่เราอยากจะดูนะคะอืมที่ว่ามันโอเคแต่เสียดายอ่ะ ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้เห็นแบบว่า ก็อตเซเว่นมารวมตัวกันอีกรอบ
ครับ
เราอยากเห็นอย่างนั้นอีกนะคะ
เออ นะฮะเอาพูดถึงแจ็คสันหวังนะครับมันมีอีกปมหนึ่งที่หลายคนก็พูดถึงกรณีขอบตาดำของแจ็คสันหวังนั่นเองก็ถูกแซวสนั่นในทำนองว่าเครื่องสำอางเกาหลีมาเจอแดดที่ไทยไปไม่รอดเลยอันนี้เป็นการแซวกันในโซเชียลนะฮะงานนี้นะฮะกลุ่มแฟนคลับของแจ็คสันหวังเองครับได้มีการอธิบายลุคของแจ็คสันหวังว่าถ้าใครเคยดู เอ็ม วี เนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยจะเข้าใจว่าคอนเซปต์ของเพลงคือนักรบจีนเก่าที่ตายไปแล้วแล้วก็ถูกปลุกขึ้นมา
อ๋ออ๋อดูดูอยู่ ดูอยู่
เออจากหลุมศพครับจากนั้นการแต่งหน้าก็จะเหมือนดินที่เปื้อนหน้าเปื้อนตัวแล้วก็ล่าสุดอย่างเพลง Bro เองนะฮะคอนเซปต์การแต่งหน้าก็จะเป็นแบบเดียวกับนะฮะเพลงก่อนหน้านั้นเลยนะฮะบนหน้าก็จะถูกป้ายด้วยสีดำเช่นเดียวกันนะฮะก็อยากจะให้คนที่แซวใจเย็นๆเครื่องสำอางเนี่ยไม่ได้ไหลเยิ้มครับแต่มันเป็นเทคนิคการเมคอ
อยากอยากัเห็นเฮียเล่นละครบ้างค่ะอยากเห็นเฮียเล่นละครเล่นซีรีส์นะคะเล่นภาพยนตร์นะคะ
พ อืม ครับ
เพราะว่าเขาหล่อจริงนะคะเขาหล่อระดับพระเอกนะคะคนนี้
อืม ครับ
พี่เห็นครั้งแรกพี่บอกโหคนนี้หล่อชิบหายเลยอะแต่พี่ไม่รู้ว่าเขาเป็น
อืม
Chinese นะคะจนมารู้เรามามาดูในกลุ่มน้องๆอากาเซ่ที่เขาทำคลิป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 กันมาเนี่ย
อืม
อ้าวเห็นไหมล่ะฉันบอกเลยว่ามันหล่อผิดปกติเด็กคนนี้
ครับ
นะคะคืออยากให้น้องเล่นซีรีส์ไม่รู้ว่าจะไม่ได้จะมีไหม มีไม่รู้นะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเล่นซีรีส์ไหม
อนาคตต้องมีอยู่แล้วแหละ
หรือว่าเล่นภาพยนตร์ก็ได้เนาะเนาะภาษาอังกฤษเขาเก่งนะคะเขาพูดได้สามหลายภาษานะภาษาจีนนะคะภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาภาษาเกาหลีนะคะ
เออ ครับ อืม
อยากเห็นเขาเล่นนะเล่นเพราะว่าเขาถือว่าเขาหล่อมาก
ครับ
เขาหล่อมากเลยอ่ะเด็กคนนี้
อืม
เป็นคนเดียวที่พี่เต๋าชอบมากอ่ะ
ครับ
เออจริงๆแจ็คสันหวังเนี่ยตอนฉันเห็นนามสกุลไม่ใช่เกาหลีแล้วหวังนี่มันนามสกุลคนจีน
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าไต้หวันหรือว่าฮ่องกงหรือว่าจีนแผ่นดินใหญ่
อืม อืม
อ๋อเป็นจีนฮ่องกงนะคะ
ครับ
ประวัติเขาน่ารักประวัติเขาสนุก
อืม
นะฮะ หน้าตาหน้าตาดีทั้งบ้านอ่ะ
ครับ
อืมแจ็คสันหวังแล้วโอมถ้าเกิดไปอยู่ฮ่องแต่เขาชอบผิวอย่างโอมนะคนฮ่องกงอ่ะ
ไม่เป็นไรแม่ไม่ต้องมาชอบโออะ
จริงๆไหมคนฮ่องกง
ทำไมอะ
คนฮ่องกงคนญี่ปุ่นชอบคนผิวคล้ำ
อ๋อ
อืมคนผิวคล้ำๆไปฮ่องกงนี่เป็นดาวหมดนะคะอย่างพวกเราไปนี่คือดาวเลยนะคะ
อืม อืม
อืม เขาบอกว่าเขาเบื่อผิวขาว
เจอบ่อยไง
เขาเจอบ่อย
ตื่นมาก็เจอ
และแจ็คสันหวังนี่ขาวจั๊วะเลยนะใครที่ดูเอ่อไวรัลที่อยู่ใน YouTube เขาจะอาบน้ำใช่ไหมแล้วเขาจะถอดเสื้อเนาะแล้วใส่ underwear เนาะเป็นกางเกงเหมือนว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ชอบตรงเนี้ยพี่ชอบตรงที่ว่าศิลปินดูจับต้องได้
อืม อืม
ศิลปินดูเป็นมนุษย์
อืม
ไม่ใช่ศิลปินดูเป็นเทพ
อืมมาห่วงมาเหิงงี้ไม่ได้
ไม่ให้เห็นเหี้ยอะไรเลยไม่โอ
เอ้อ
ยเห็นแต่หน้าอย่างเดียวโอ้ยกูไม่มีความสุขอ่ะ
อ่า
อันนี้เห็นหมดเลยชีวิตประจำวันทำอะไรอาบน้ำถอดเสื้อ
ใช่ เป็นเหมือนเรียลลิตี้เลย
ทำผมแต่งหน้า
อืม
ไปซื้อของ
อืม
อ่ากินแมลงทอด
เออ
นอนที่บ้านแบมแบมเออกินอาหารไทย
เออ เออ
ไปเที่ยว
ครับ
ไปเล่นกับช้าง
ใช้ชีวิตปกติ
ใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์เขาคือมนุษย์คนหนึ่ง
ครับไม่ได้ติดยึดติดความดัง
ไม่ใช่มายึดติดว่าอู้อีนี่เป็นเทพเจ้าโอ้โหหัวนมก็ไม่เห็นอันนี้อู้เล่นนี่นะเล่นอะไรนะ
อืม
เล่นที่เขาเล่นกันในในในบึงใหญ่ๆเขาเรียกว่าอะไรนะ wakeboard ปะเออเขาเล่นกันอย่างนั้นอะ
อ่าอ่า
เนี่ยศิลปินเขาเป็นอย่างนี้เขาสร้างให้ศิลปินเขาเป็นมนุษย์ที่เราสามารถจับต้องและเห็นได้ทุกมุมของเขาได้
ครับ
ไม่เหมือนที่แบบว่าเห็นจะโอ้โหหล่อจังแต่แม่งไม่เคยเห็นอะไรในชีวิตมันมันมันทำอะไรบ้างวะมันกินข้าวอะไรวะมันกินข้าววันละกี่มื้อวะมันกินกับอะไรทำไมมันหล่อขนาดนี้
อืม อืม
อันนี้เห็นหมดนะไปซื้อเสื้อผ้าใช้บัตรเครดิตอะไร
อืม
เรารู้จักเขาหมดเลยอ่ะมันทำให้คนรักเขาไงนะคะอ่ะก็ฝากติดตามน้องเฮียหวังแกด้วยนะคะ
อืม ครับ ครับ
แกหล่อนะคะแล้วก็อีกคนนึงที่ฉันชอบคือมาร์คต่วน
อ่า
น้องมาร์คดิฉันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะอยากผอมนะพี่เต๋าบอกเลยต้องโซโซโน่นะฮะ
พักกันก่อนดีกว่า
by ขวัญพี่ลมหลินแล้วก็น้องต่อลูกชายเขานะฮะร้อยกว่าโลยังดั้มลงมาถึงหกสิบโลได้คุณคิดว่ามัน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 เก่งไหมมันเก่งระดับหนึ่งนะคะแต่มันต้องมีตัวช่วยที่บอกเลยมันต้องมีตัวช่วยนะคะบางคนเขาก็พยายามพยายามพยายามแต่ยังไงก็ต้องมีตัวช่วยนะคะ
อืม ครับ
นั่นก็คือโซโซโนนั่นเองนะคุณผู้ชมนะฮะมันมีซินไบโอติกพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกนะฮะไปเคลือบลำไส้ดึงเฉพาะสำคัญอันที่ไม่สำคัญก็ขับถ่ายออกมานะฮะแล้วก็กรองด้วยกระบองเพชรนะคุณผู้ชมนะฮะรักษาสุขภาพรักษารูปร่างให้หล่อให้สวยด้วยโซโซโนวันนี้จัดโปรพิเศษค่ะ
ครับ อืม จัดเลยนะครับหนึ่งกล่องปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับวันนี้หนึ่งกล่องเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อกล่องเท่านั้นนะฮะใครสนใจติดต่อที่ไลน์แอดด้านล่างที่โซโซโนไทยแลนด์หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยครับโซโซโน by ขวัญพิลมดินนะครับ
พักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ